ช่วงนี้ไปติดตามข่าวอุบัติเหตุนะคะที่เกิดขึ้นในเขตอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ค่ะ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมค่ะหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างประจวบธรรมสถานได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ชนวัวเดินข้ามถนนเพชรเกษมฝั่งขาเข้ากรุงเทพหลักกิโลเมตรที่ สามหนึ่งสองทับสามศูนย์ศูนย์ บริเวณใกล้กับโฮมโปรสาขาอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ ตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมด้วยร้อยตำรวจโทหญิงรัตนาพรทองจีนพนักงานสอบสวนสภ.เมืองประจวบคีรีขันธ์ร้อยเวรประจำวันที่เกิดเหตุพบวัวไทยตัวสีน้ำตาลแดงนอนอยู่ในร่องข้างทางซึ่งบริเวณโดยรอบมีป่าหญ้าขึ้นรกทึบมีอาการบาดเจ็บที่ขาหักและมีเลือดออกที่เขาซ้ายใกล้กันพบวัวตัวสีขาวที่เดินข้ามถนนมาด้วยกันกำลังกินหญ้าอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุไปทางกรุงเทพประมาณร้อยเมตรพบรถยนต์เก๋งแวนห้าประตูยี่ห้อมิตซูบิชิสีขาวทะเบียนหนึ่งกไก่ขไข่เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดกรุงเทพสภาพฝากระโปรงหน้ารถไฟหน้าซ้ายแตกและประตูฝั่งคนนั่งซ้ายยุบได้รับความเสียหายผู้ขับชื่อนายสายชนพลอยศรีอายุสามสิบสามปีอยู่บ้านเลขที่ สองร้อยแปดทับสามศูนย์ศูนย์ หมู่ที่หนึ่งตำบลแคลายอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครโชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากการสอบถามถึงสาเหตุนะคะนายสายชนเล่าว่าตนกับภรรยาได้เดินทางไปทำงานที่จังหวัดชุมพรและกำลังเดินทางเพื่อที่จะกลับบ้านที่สมุทรสาครระหว่างทางถึงที่เกิดเหตุได้มีวัวจำนวนสองตัวเดินข้ามถนนเพชรเกษมจากฝั่งขาล่องใต้มาฝั่งขาเข้ากรุงเทพคาดว่าน่าจะข้ามฝั่งมาเพื่อที่จะหาหญ้ากินเป็นอาหารแล้วก็มาตัดหน้ารถของตนอย่างกระทันหันทำให้รถของตนที่วิ่งมาด้วยความเร็วเบรกไม่ทันจึงชนเข้าอย่างจังค่ะและเป็นเหตุให้รถได้รับความเสียหายเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบที่เกิดเหตุและสอบถามหาเจ้าของวัวแต่ไม่มีใครออกมาแสดงตัวและยอมรับว่าเป็นเจ้าของค่ะจึงได้ทำการยกรถไปโรงพักและแจ้งประกันให้มาดำเนินการพร้อมส่งมอบวัวให้ประกันรับไปดำเนินการค่ะ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมค่ะหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างประจวบธรรมสถานได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถยนต์กระบะเฉี่ยวชนกันตกร่องข้างถนนมีผู้ได้รับบาดเจ็บบริเวณหน้าโลตัสสาขาอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์บนถนนเพชรเกษมฝั่งขาเข้ากรุงเทพหลักกิโลเมตรที่ สามหนึ่งหนึ่ง ถึง สามศูนย์ศูนย์ ตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมด้วยร้อยตำรวจโทหญิงรัตนาพรทองจีนพนักงานสอบสวนสภ.เมืองประจวบคีรีขันธ์ร้อยเวรประจำวันสายตรวจตู้ยามเพชรเกษมและตำรวจทางหลวงที่เกิดเหตุพบคู่กรณีกำลังทะเลาะวิวาทและมีเจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยกู้ภัยช่วยกันห้ามปรามที่เกิดเหตุเป็นรถยนต์กระบะตอนครึ่งสภาพแต่งซิ่งติดเครื่องเสียงที่กระบะหลังยี่ห้ออีซูซุสีบรอนทองหมายเลขทะเบียนกไก่ขไข่ ห้าแปดเจ็ดเจ็ด ประจวบคีรีขันธ์ สภาพกันชนหน้าหลุด ประตูฝั่งคนขับเป็นรอยถลอก ผู้ขับชื่อนายฉัตรชัยฝักเล็ก อายุ สามสิบห้า ปีอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ทับหนึ่ง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลห้วยยาง อำเภอทับสแกประจวบคีรีขันธ์ และมีนายสมยศรุ่งเรืองอายุ สี่สิบ ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก หมู่ห้า ตำบลชัยราช อำเภอบางสะพานน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ขับรถตามมาสมทบที่เกิดเหตุ และใกล้กันในที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะตอนครึ่ง ยี่ห้อโตโยต้าวีโก้สีบรอนซ์เงิน ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนตกอยู่ในร่องข้างถนน ซึ่งหมายเลขทะเบียนของรถเดิม หมายเลข ชกชทผู้เท่า เก้าศูนย์หนึ่งเก้า ฉะเชิงเทรา สภาพมุมด้านซ้ายของกันชนหน้าถลอก ผู้ขับชื่อเล่นนายโจ อายุ ยี่สิบห้า ปี ได้รับบาดเจ็บบริเวณลำตัวมีบาดแผลและรอยฟกช้ำจากการถูกเจ้าของอู่และลูกน้องรุมทำร้าย ซึ่งเป็นลูกจ้างของบริษัท ดับเบิลยู ซี Marketing จำกัด หน่วยกู้ภัยช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้น แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ สาเหตุจากการสอบถามนายสมยศรุ่งเรืองเจ้าของอู่เล่าว่าก่อนหน้านี้นายโจได้นำรถของบริษัท ดับเบิลยู ซี Marketing จำกัดมาซ่อมที่อู่ของตน ที่อำเภอบางสะพานน้อยประจวบคีรีขันธ์ และในช่วงเช้าขณะที่ตนไปออกกำลังกายนอกบ้าน ก็ได้รับแจ้งจากลูกน้องว่านายโจได้ขับรถออกจากอู่ไปเฉยๆ โดยที่ยังไม่ได้จ่ายเงินค่าซ่อมรถ และที่บริษัทคงค้างไว้ประมาณ หกหมื่น บาท ตนกับลูกน้องจึงได้ขับรถตามออกมาติดๆ พร้อมกับโทรศัพท์แจ้ง หนึ่งเก้าหนึ่ง ให้ช่วยสกัดจับ และเมื่อตนตามมาทันในที่เกิดเหตุ จึงได้ขับรถปาดหน้ากันไปมาจนรถคู่กรณีตกไปข้างทาง ตนและลูกน้องจึงเกิดบันดาลโทสะเข้าไปรุมทำร้ายคู่กรณีจนได้รับบาดเจ็บ ซึ่งในขณะที่นายโจคู่กรณีและได้รับบาดเจ็บ ให้เหตุผลว่าตนไม่ทราบเรื่องจ่ายเงินแล้วหรือยัง และยังคงค้างเหลือเท่าไหร่ เพียงแค่มานำรถตามคำสั่งของบริษัท และเด็กพนักงานที่อู่ก็บอกว่าให้ตนเอารถออกมาได้เลย ตนเลยคิดว่าจ่ายเงินแล้วจึงได้ขับรถออกมา และกำลังจะนำไปส่งให้บริษัท แต่กลับมาถูกปาดหน้าจนตกถนนและถูกทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บค่ะ